สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปดูแลต้นส้มโอที่ยายปลูกใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ เราต้องหาอะไรไปคลุมโคนต้นเขานะคะ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้ต้นส้มโอของเราที่ปลูกใหม่ค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปทำนะคะ อันนี้ก็เจอมะม่วงเบานะคะ อันนี้มะม่วงพันธุ์เบาค่ะ เดินผ่านก็ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือส้มโอนะคะที่ยายปลูกไว้ค่ะ ยายก็ได้เตรียมใบไม้มาแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอามาคลุมโคนต้นของเขานะคะ อากาศมันร้อนมากค่ะ ถ้าเราไม่ทำวิธีนี้นะคะ ต้นไม้ของเราก็จะแห้งนะคะ โคนต้นของเขาก็จะไม่มีความชุ่มชื้นนะคะเราต้องหาอะไรมาคลุม เราเอาใบไม้มาคลุม แล้วก็รดน้ำทุกวัน พวกใบไม้นี่ก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้เรานะคะ เราก็ต้องคลุมเรื่อยๆค่ะ คลุมไม่ให้หญ้าขึ้นด้วยนะคะ ขึ้นก็ขึ้นน้อยค่ะ นี่ค่ะใบไม้ของยายใส่กะละมังมาไว้เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายก็จะเทใส่รอบๆเลยนะคะ ยายก็ทำอย่างนี้ทุกต้นเลยค่ะที่ปลูกใหม่นะคะ เวลาเรารดน้ำน้ำก็จะไม่ระเหยเร็วนะคะ เพราะว่ามีใบไม้ปกคลุมอยู่ค่ะต้นมะละกอต้นนี้ของยายก็งามแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเทอย่างนี้นะคะ เทแล้วเราก็จะจะกระจายห่างจากโคนต้นด้วยนะคะ เราอย่าเอาคิด ต้นเขานะคะใบไม้ เราต้องห่างประมาณคืบหนึ่งค่ะ คลุมเสร็จแล้วยายก็จะหาไม้มาทับไม่ให้ใบไม้ปลิว เวลาลมมานะคะ ใบไม้ยายก็คลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ พอเรารดน้ำบ่อยๆ ใบไม้ของเราก็จะผุนะคะ กลายเป็นปุ๋ยเลยนะคะ แล้วก็แถมหญ้าไม่ขึ้นด้วยค่ะ ขึ้นก็ขึ้นน้อยนะคะ ถอน ง่ายด้วยค่ะ ถ้าเราไม่คุมนี่หญ้าขึ้นเยอะเลยนะคะ เวลารดเราก็ต้องรด ตรงที่ใบไม้ด้วยนะคะ ใบไม้เวลาเขาโดนน้ำเขาจะผุง่ายค่ะผุเร็วด้วยนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูมะนาวของยายนะคะ ที่ยาย ปลูกในเข่งนะคะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยทางดินทางใบแล้วนะคะ เขาก็ออกดอกมาเรื่อยๆนะคะ ดอกบานเขาก็ร่วงค่ะ ดอกตูมก็ออกมาเรื่อยๆนะคะ พอดอกบานร่วงเขาก็จะมีลูกเล็กๆนะคะ มีลูกเล็กๆเยอะแยะเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ อันนี้ยายก็เอาฟางมาคลุมโคน ต้นมะนาวเราไว้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ร้อนมากเลยค่ะ อยู่ในเข่งเขาจะ เหี่ยวง่ายนะคะ ปลูกมะนาวในเข่งเขาจะเหี่ยวง่ายค่ะ ไม่เหมือนลงดินนะคะ คลิปนี้ยายก็พาทุกคนมาดูแลต้นส้มโอของเรานะคะ หาใบไม้หาเศษหญ้ามาคลุมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนแล้วค่ะ เก็บความชุ่มชื้นให้เขานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ